วัวกกระซายวัวกกระซายแล้วก็หอมแดง <c oughs> <c oughs> แล้วก็เทียม <c oughs> แล้วก็โขลกโขกโขกโขกมันเข้ากันแบบมันมุนอุ่ยอุ่ย <c oughs> ตอนนี้สันโขกสันตั้มเลยตอนนี้ ปั๊มเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ขักอันนี้มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันนัน้นเดอ้อบัดนี้เด้อเศษนำหญ้าปลากินอีกแล้วมื้อนี้นะหาเฮ็ดเป็นน้ำกินตลอดกินไปเรื่อยๆนี่แต่แนวเฮ็ดกินน้องเอ้ย ผิดอยากกินน้ำยาป่ากระเดกินขัวหนามันก่อนขัวไปเลยนี่หนามันมีกระชายพัวกระเทียมวัวดแดงริพริกอ่ะเอาขเอาผิกแหงเดี๋ยวบางอันกระตั้มับเล่มันกระตั้มหลบโบเด่ตันมันนี่ตั้มเอา พัดไปให้หนามันหอมคืนหนามันหอมุณละบานนี้คนเสิร์ปลาลงมาขวดกันเลยอันนี้ปลาสะบะเลยที่ว่าปลาสะบะข่อยข่อยย่างแล้วเนาะข่อยกอามะเข็ดเทศนำเห็ดน้ำหัวมนันนะนะเอาปลาสะบะ เนื้อหามันลายที่นองก้ากมันกันหน่อยมาพักก,กันกับหนากะปุ่นแบบหนาขนมชีนนี่แหละหอมเด็ดตตั้มมาพักเฉลยหอมหอมกับขากโรดศบัน อยากยังกัเห็ดกินไปพี่น้องเนาะไม่ต้องว่าจะเขาดูเห็ดบบเครื่องมีครบบบและเห็ดลดเห็ดป็ดแก้วกินลดอือหึอและบดนี้ขวยกข้าวหม,อมอนะวอห้อนี่มัน้อดนะขวยกเป็นนุงใจเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เอาน่ะอันมาใส่ลด หัวชิงคายใบยมะกรูดหัวชิงคายใบยมะกรูดโอ้ยหลุดในสองช้อนก่อน <c oughs> <c oughs> มันต้านกับสองเอ้ยปลาล่านเนาะฟันใส่ปลาลาลายเติมคุนเบิองเหมือน น้ำยาปลากับประมาณนี่เนี่ยเปน้องบดเฮดหน้าขุนบรนไดเดอร์เฮดหน้าพอดี่ <c oughs> คนมันแบบโคตรแล้วตักฟอดหน่อคนหน่อยมันเดือดแต่ตักฟอดมันออ <c> ก <oughs> <c oughs> นี่เด้อน,นี่เด้อหมอโคตรข้าข,ขาดเกือบจะจิ้มกันเลย <c oughs> อันนี้เป็นน้ำยาป่าโเ,เพีทปันใดเด้อคอยหนุบเลยพีทปันใดนี่อดอนเสะเด้อบัดนี้เด้อพี่น,อน้องใครอยากตามมาเด้อบัดนี้เด้อยายว่าหอมหอมบ่พอดีนะพี่น้องเห็ดกินสันนีน่แหละหน้าตาก็แบบนี้เด้อขนมจีนน้ำยาป่า แซ่แบแซ่บายป้ายบันนี้ไปกินน้ำกานเซฟเรียบร้อยปิดไฟเลยนะเคยนมจีนน้ำยาปลายังอบควันอยู่พี่น้องหากกระห็ดแล้วมาเด้อเส็บๆน้ำข่อยเด้อใครซืกินกระมานกระปุ่นกระถาทุกไงหากกระห็ดแล้วอุ้ยผักแก้มกับมแต่อันงามๆถั่วกับมีใบแมงลักกับมีเดือใบนางตู่ ซ่บๆน้ำคอยเดอ้อบัดน,นี้เดอ้อกินเที่ยงเดอ้อนีเดอ้อตอนนี้กำลังสกินเดอ้อบัดน,นี้เดอ้อมากินน้ำกันเดอ้อบัดน,นี้เดอ้อพี่น้องเ่บๆน้ำคอยแน่